ปากเซช่วงสายๆครับ รถเริ่มติดแล้วครับพี่น้อง ทั้งมอเตอร์ไซค์รถสามล้อ รถยนต์ เป็นศูนย์การค้าบนนี้ครับพี่น้องเป็นย่านที่เจริญขนาดเลยครับสบายดีปากเซเด้อเดี๋ยวส้มบรรยากาศตัวเมืองปากเซครับเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในลาวใต้พี่น้องครับ เส้นทางจะไปปากซองแล้วก็ไปทางดอนโขงพี่น้อง เส้นทางนี้นี่เป็นเส้นทางที่มีทั้งปั๊มน้ำมันปตทแล้วก็กาแฟอเมซอนเซเว่นสาขาเปิดใหม่ที่ลาวใต้ก็มีด้วยพี่น้อง
ตามหาลม ตามหา
เติมน้ำมันที่ปากเซครับได้ต่อคิวรถหลายขนาดเลยพี่น้อง ลูกค้าแน่นเลยครับสาขานี้ครับคุณนะ อย่าไปตื่นมาครับพี่น้องเลยคุณนะโอ้คิวยาวขนาดเลย นี่ครับ คิวยาวทุกซอยทุกห้อง
มันอยู่ใน
ช่องเติมน้ำมันเลยพี่น้องเขาแกสั่งกันเนาะ91เนาะ
แอปสั่ง
เอา91 300,000 กี่เติมน้ำมัน300,000กีบได้11ลิตรพี่น้อง ลิตรเท่าใดบ่ฮู้เราไปหาเอาเดินทางไปต่อเขาจะข้ามโขงในบัดนี้ สะพานลาวญี่ปุ่นไปทางเมืองโพนทอง ในช่วงสายๆครับบรรยากาศที่ ปากเซครับ ทางจะไปสะพานข้ามแม่น้ำโขงครับข้ามฟากไปก็จะเป็นเมืองโพนทองแขวงจำปาสักครับ มาชมบรรยากาศกันพี่น้อง รถหลายขนาดเลยครับนี่คือสะพาน ข้ามแม่น้ำโขงครับลาวญี่ปุ่นครับ รถมอเตอร์ไซค์จักรยานรถยนต์ข้ามได้แล้วก็คนก็ยังข้ามได้พี่น้องจาก ปากเซย่างข้ามมันจะมีทางย่างพี่น้องข้ามโขงไปอีกฟาก เมือง โพนทองครับพี่น้อง บรรยากาศที่กลางแม่น้ำโขงครับรถไทยกลายเนาะรถบรรทุกส่งของนะครับ บนภูเขาครับวัดภูสะเหลาเป็นบ่อนท่องเที่ยวแล้วก็จุดชมวิวแม่น้ำโขงขึ้นไปนี่วิวงามพี่น้องครับโดยเฉพาะในช่วง 4-5 โมงแลงไปเบิ่งวิวงามๆเบิ่งตะเวนตกดินครับพี่น้องรถมอเตอร์ไซค์ก็ข้ามโขงได้ไปจะขี่มอเตอร์ไซค์ข้ามโขงนี่มาเที่ยวปากเซพี่น้องขับรถเลาะเที่ยวทั้ง ฝั่งทางนี้ฝั่งทางนั้นพี่น้องไปหาเลาะเที่ยวทางปราสาทหินวัดภูสะเหลาครับบ่อนท่องเที่ยวอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำโขงนะครับ มาแถบนี้แม่น้ำโขงกว้างครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศครับเลาะเที่ยวลาวใต้ครับพี่น้อง วิวงามอีกแบบหนึ่งที่ ลาวใต้ครับ ถ้าว่าเรามาเที่ยวที่แขวงจำปาสักเริ่มต้นที่ปากเซ แล้วเราจะขับรถยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์ข้ามสะพานบ่อนนี้มาฟากเมืองโพนทองเมืองจำปาสัก ส่วนหลายนี่คนจะขับรถไปเที่ยวที่วัดปราสาทหินวัดภูครับพี่น้อง อยู่ห่างจากปากเซประมาณ 60 กิโลเมตร สามารถไปกลับก็ได้ครับพี่น้อง หรือว่าอยากค้างคืน เอาบรรยากาศ slow life เมืองเล็กๆ เงียบๆริมแม่น้ำโขง นอนค้างคืนที่เมืองจำปาสักก็ได้อรรถรสในการเดินทางมาเที่ยวที่ปากเซและก็จำปาสักพี่น้องครับ แล้วก็ตื่นเช้ามาคันว่ามาถึงมื้อวันพุธนี้มีเวลาเนี่ยก็ขับมอไซค์จากที่พักในตัวเมืองจำปาสัก ไปเที่ยวตลาดนัดช่องตาอูครับพี่น้องก็ได้บรรยากาศหาเบิ่งอาหารของป่าธรรมชาติที่เมืองสุขุมาครับพี่น้อง อยู่บ่ไกลจากตัวเมืองจำปาสักพี่น้อง สามารถขับรถไป one day trip ก็ได้ครับพี่น้อง นักท่องเที่ยวส่วนหลายมาเช่นนี้ก็พากันไปเที่ยว วัดปราสาทหินวัดภูครับพี่น้องที่เมืองจำปาสักแล้วก็ แวะชมวัดโบราณพระพุทธรูปเก่าที่ริมโขง ในตัวเมืองจำปาสักแล้วก็ขับรถกลับมาขึ้นวัดภูสะเหลารอชมตะเวนตกดินแล้วก็เข้าสู่ปากเซ one day trip ได้ครับพี่น้อง ส่วนผมก็เดินทางไปจำปาสักนี่ผมจะนอนทุกครั้งเลย1คืนแล้วก็วันถัดไปก็ ไปที่ตลาดนัดซ่องตะอูแล้วก็กลับเข้ามาเมืองสุขุมาแล้วก็ไปต่ออีกที่เมืองมุลปาโมแล้วก็เอารถมอไซค์ขึ้นแพข้าม ฟากน้ำโขงมุ่งหน้าสู่ ดอนเดชดอนคอนพี่น้องครับ ผมจะไปสไตล์นี้ครับพี่น้อง จะวนไปนะครับ เป็นลูปเลย บ้านคันแยงเมืองโพนทองครับ
โอ้คนลำสั้น
อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำโขงครับ หมู่บ้านนี้มาตอนแรกนี่จะมีตลาดขายอยู่ริมทางครับ ขายปลาขายอาหารธรรมชาติ
และ เราจะพาไปแรงกันนี่แหละพี่น้องแดนสวรรค์คันแย่ง
ชาวบ้านแถบนี้ครับพี่น้องเพราะว่า จำปาสักนี่
ที่เมืองโพนทอง
เป็นแหล่งหาปลาน้ำโขงได้หลายครับพี่น้อง ช่วง 3-4 โมงแลงปลาน้ำโขงว่างเกลื่อนเลยครับ เดี๋ยวแวะชมที่พักระหว่างทางที่บ้านคันแยงเมืองโพนทองจักหน่อยหนึงครับพี่น้อง
ไหว
เพื่อเราได้ที่พักแถวนี้นะ
ใหญ่นะ
บ่มีมันรูดบ่นี่ฮะ
ทรงคือแท้ แดนสวรรค์กันไง
แดนสวรรค์คันแยง บนจอดรถใหญ่บนจอดรถจักร ฮะ มันคือมันรูดเลยเนาะ
คือเลยมากลูก
เมียสิบ่ให้มันวิดีโอคอลหากันนะนี่พักระหว่างทางครับที่โพนทองครับ คันแยงแดนสวรรค์แดนสวรรค์คันแยงครับพี่น้อง บรรยากาศคล้ายๆเป็นม่านรูดเลยพี่น้องบอนนี้นะ ฮะ โอ้ มายังเจ้า อียังนี่งงเลยฮะเจ้าคือมาอยู่นี่นะค่อยงงเลยนี่
เอ้าวันนี้นัดหมายกันจะคนตัวนี้
โอ้ยจะ
เดี๋ยวเก็บของครับเดี๋ยว
อันนี้มันคือม่านรูดบนนี่คือเป็น
มันหลุด
บรรยากาศสาธารณะโอ
อเด็กคำว่าหลุดครั้บ
ดุย
ถามบอกเมียผมด้วย
พี่น้องครับ
ผมอะไรได้เซ็นเซอร์เลย
มาเจอเบ้านิพนธ์อยู่โพนทองจำปาสักพี่น้อง อยู่ม่านรูดอีกต่างหากนะนี่ฮะ งานเข้าแล้วบ่าวนิพนธ์บัดนี้ คอยจะเผาเจ้าแล้วมื้อนี้ฮะว่าสิมาพักอยู่บ่อนนี้พี่น้องแต่มาเจอบ่าวนิพนธ์สงสัยสิบ่ได้พักแล้ว เวียนบ่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> ยานความลับแตก เอาสวัสดีครับบ่าวนิพนธ์ครับเอาของฝากกาแฟครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ขอบคุณหลายๆครับ
ของแซ่บจากอเมซอนสาขาปากเซซิมเบิ่งว่ามันจะแซ่บคือน้องปิ่นเพชรสุกินบ่
อเมซอน แต่ว่ามีอย่างหนึ่งคือความลับครับผมพาเด็กของมาหลุดเลย ครับเมียผมเลย
เป็นไดเด็ดอยู่หรอวะ
ฮะ
เด็ดอยู่หรอวะ
โอ้รายการแล้วครับ
<laughs> ตั้งจ้องในคนนะเอาอยู่ดีมีแห้งเด้อ
มาครับ อยู่ดีมีแฮงครับ
เอาครับพี่น้อง
จวด
จวดกัน
มาเจอแม่โขงโดยบังเอิญนะครับ
เป็นไดเราไตฮะ
สมซื้อแม่โขงอยู่หรอกเป็น
ครับ
3-4,000 กว่ากิโลเนาะแม่น้ำโขง
ครับแม่นแล้ว
เวลาออนทั่วไปเบิด
สิไปใช้แน่เจ้ามื้อนี้คลิปนี้ฮะนะ
ผมจะไป พุละครับตาดฟ้านตาดเมี่ยงออกไปสารวัน
ตาดฟานตาดเนียงสารวัน
เลาะพุละเขาทั้งสวรรณเขตทั้งหมด
นอนเมืองนอง
แม่นครับ
โอ้ไปไกลเนาะอ้อมไปเลยเนาะเจ้าเนาะ
ไม่แน่ไม่แน่บ่รู้ว่าจะฮอดเมืองนองบ่ว่าอาจจะนอนอยู่แถวสารวันล่ะก็
ครับ
จังค่อยเดินทางกันต่อมือใหม่เพราะว่า ช่วงนี้ลูกยังบ่เปิดเทอมเลย
อ๋อครับผม
ทริปพาลูกเที่ยวก่อนเปิดเทอม
ถือว่าเป็นหยุดยาวเนาะพาลูกพักผ่อน
แม่นแล้ว ก็ไปบ้านพ่อเฒ่าพุ่นละครับไปออกปากสั้นพุ่นละปากกระดิ่ง
ครับ ครับช่วงนี้ก็ ผลไม้เยอะตามริมทางมักนัดมัก
อืม
ทุเรียนเลยมีขายแล้วบาเจียงปากซองดินแดน
อืม
ผลไม้แซ่บกาแฟกับคักอยู่หันนะ
ครับ เมื่อวานได้กินบักกัน
มาหยัง
บักยางปลา
โอ้
จำปาสัก
โดย
อืม ไม่ได้จะไปจำปาสักบ่
อย่าไปจะปาซักไปรำลึกความหลังของไอ้เอกเพิ่นนัดมีความรักอยู่หันนะ
โอ้ โอ้โอ้โอ้
เพิ่นไปซื้อก่อนนะไปเจอสาวจำปาสักก้นเคียด
อื
อยู่หันนะแถวบ้านปากคอใหญ่หันนะ
ม ครับ ผมไม่ค่อยถนัดในเรื่องผู้สาวเนี่ย
บ่
คนที่เดินทางรู้คนจะรู้นะ
ฮะ เจ้าว่านัดคอยมาเจอเจ้าอยู่บ้านรูดนี่นะ
แต่ว่าอันนี้ความลับ ความลับ
<laughs> ครับผมครับเอาเดี๋ยวเราก็จะเดินทางไป
ครับ
จำปาสักแล้วก็ไปทางสุขุมาจังหน่อยหนึ่งก็จะไปนอนดอนโขงเมื่อแรงนี้
ครับ อ๋อแสดงว่าจะลงทางพี่
ครับดอนนี่ดอนคอน
คือว่าทะลุออก เวียดนามไอ้เขมรไปออกช่องจอมหลดสุรินทร์หลด
ต้องจอม ยันลงทางยันลงหักสาวเขมร มันสิยากนะ <laughs> โอเคครับพี่น้องครับ
โอ้คนมีทีมงานคณะคนหลายคน
ครับ โอเคแล้วจังเจอกันเนาะที่ฝั่งไทยเนาะ
เอา ได้ครับได้
เดินทางปลอดภัยเด้อ
ขอบคุณครับเช่นกันครับเช่นกันครับขอบคุณสำหรับเลี้ยงกาแฟเช้านี้ครับแม่โขงออนทัวร์
ครับผมครับ ครับผมครับ มาฮอดแล้วครับเมืองจำปาสักครับเป็นเมืองอยู่ริมแม่น้ำโขงครับเมืองบ่ใหญ่พี่น้องเด็กน้อยปั่นจักรยานเมื่อกินข้าว
โอ้ยังมีรถ ปกติมีแต่รถไฟฟ้าเลยนี่ไม่มีรถ
พักเที่ยงพอดีเลยครับ เงียบสงบอีหลีครับ ที่จำปาสักนะพี่น้อง ไผมักแบบเงียบๆนี่ข้ามมาพักที่จำปาสักเด้อแล้วค่อยไปเที่ยวปราสาทหินวัดภูครับนี่คือถนนกลางตัวเมืองจำปาสักครับ บรรยากาศเงียบขนาดเลยครับ แทบสิบ่มีคนอยู่เลยพี่น้อง เมืองจำปาสักนี่บ่ค่อยมีหยังครับพี่น้อง ส่วนหลายมาพักผ่อนแล้วก็ ไปเที่ยวปราสาทหินวัดภูครับ ที่พักก็ หาเลือกพักตามริมโขงมีร้านอาหารและกาแฟก็มีครับพี่น้อง ส่วนตลาดเช้านี่มันจะมีทุกๆ7มื้อ ในช่วงเช้าของวันศุกร์ครับ แวะพักชมวิวระหว่างทางที่จำปาสักครับ ร้านอาหารริมแม่น้ำโขงครับ โอ้พี่น้องฝรั่งหลายขนาดเลย น้ำโขงที่นี่กว้างขนาดเลยครับ ร้านอาหารก็มีวิวธรรมชาติบรรยากาศดีก็มีต้นไม้ใหญ่ น้ำโขงครับพี่น้อง กว้างขนาดเลยครับ เป็นบรรยากาศระหว่างทางพี่น้องร้านอาหารร้านนี้ครับวิวงามพี่น้องบรรยากาศร่มรื่นขนาดเลย นักท่องเที่ยวเป็นแต่ต่างชาติครับหลายขนาด นี่คือบรรยากาศครับพี่น้องในช่วง บ่ายๆครับที่เมืองจำปาสักครับ เป็นจุดชมวิวแม่น้ำโขงงามพี่น้องบนนี้นะ วิว บรรยากาศวิถีชาวบ้านครับเพิ่นกำลังยามมองหาปลา ฝั่งตรงข้ามคือเมืองปทุมพร แขวงจำปาสัก จุดที่คอยอยู่แม่นเมืองจำปาสักครับน้ำโขงบนนี้กว้างขนาดเลยครับพี่น้อง มาฮอดที่เมืองจำปาสัก เมืองที่เงียบๆเมืองบ่ใหญ่อยู่ริมแม่น้ำโขงครับพี่น้อง ครับมักเที่ยวแบบเงียบๆ slow life ก็มาพักผ่อนเลยครับพี่น้องที่ แถวนี้แหละครับแถวแบบ ที่พักริมโขงที่เมืองจำปาสักครับมีหลายบ่อนเลยพี่น้องร้านกาแฟร้านอาหารครับพอมีให้กินให้ ได้ชิมรสชาติอาหารที่ลาวใต้ครับพี่น้อง เมืองนี้หาส่วนหลายคนมาเที่ยวจะเป็นต่างชาติเพราะว่าเพิ่นจะไปเที่ยวปราสาทหินวัดภูซึ่งเป็นที่เที่ยวมรดกโลกครับพี่น้องได้ปลาบ่ ได้ปลาบ่ได้ปลายังยามนี่หั่นนะ ชิลดีครับพี่น้องเงียบๆ เบียร์จักขวดหนึ่งพอได้มีแฮงครับ คันว่ามักเสียงเพลงเสียง บันเทิงก็ไปพักแถวนครปากเซครับคันว่าแบบมักเงียบๆนี่มาพักฝั่งจำปาสักพี่น้อง วิวงามขนาดเลยพี่น้อง ถือว่าเป็นการพักผ่อนในตัวก่อนที่เราจะเดินทางนะ แถวนี้ส่วนหลายบ่อนเที่ยวจะเป็นวัดเก่าครับพี่น้อง
บนทางเดินแสนไกล ที่ฉันนั้นเดินลำพัง เงาข้างกายคือเพื่อนเดิน อุปสรรคนานาไม่หวั่นไหว พงไพรกว้างใหญ่ไพศาล ตระการตาแท้และเหมาะสม ลิบลิ่วทิวเขาหมอกพรม รื่นรมงามตาเพลินใจ ความทุกข์ทุกสิ่ง โยนทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางแล้วเดินออกไป เติมแรงพลัง ดังฝันที่ใฝ่ สุขใจกับการเดินทาง กับแม่โขงออนทัวร์ กลางคืนฉันนอนดูดาว ตื่นเช้าชมทะเลหมอก สายรุ้งอยู่บนท้องฟ้า งามตาสุดขอบฟ้าไกล ชื่นใจแสนสุขอุรา จิบชาฟังเสียงเรไร เวลาหมุนผ่านเลยไป แต่ใจไม่เคยหยุดเหงา ความทุกข์ทุกสิ่ง โยนทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางแล้วเดินออกไป เติมแรงพลัง ดังฝันที่ใฝ่ สุขใจกับการเดินทางความทุกข์ทุกสิ่ง โยนทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางแล้วเดินออกไป เติมแรงพลัง ดังฝันที่ใฝ่ สุขใจกับการเดินทาง กับแม่โขงออนทัวร์